อ้างยกเลิก Test and Go เพื่อให้คนในประเทศได้เที่ยว แต่สุดท้ายก็ยกเลิกจัดงานเทศกาลรวมตัวอีกจนได้ คือเรื่องเลิกจัดงานเทศกาลรวมตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยกเลิกทั้งประเทศนะครับ แต่ว่าเมืองหลวงเนี่ยเขาบอกว่าส่วนของส่วนราชการที่เป็นคนจัดหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะยกเลิก แล้วก็ไอ้เรื่องว่าเลิก Test and Go เพื่อให้คนในประเทศเที่ยวเนี่ยก็เขาเคยพูดอยู่ในข่าวหนึ่ง ก็คือเราปิดกั้นคนจากนอกประเทศให้เข้ามาน้อยลง ซึ่งเราน่าจะเรียกว่าปิดประเทศซะมากกว่า เพราะว่าคนเข้าก็คงจะน้อยมากหรือแทบจะไม่มี เพราะว่าเขาคงกลัวโดนหลอกว่าจองไปแล้วแล้วอยู่ดีก็เปลี่ยนอะไรอีก แล้วทีนี้คือคนในประเทศที่อาจจะเริงร่าแล้ว ตอนนี้ไม่มีตัวแพร่เชื้อเข้ามาคือมีเข้ามาน้อยลงแล้ว เหลือแต่พวก Test and Go ที่ได้ QR code หรือกำลังรออนุมัติเนี่ย ก็คือประมาณ 90,000 คนที่จะเข้ามาเท่านั้น จากเดิมที่อาจจะเข้ามาเป็นหลายแสนคนในช่วงก่อนสิ้นปี นะครับ คนในประเทศอาจจะเริงร่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนต้มอีกเช่นเดียวกัน ไม่ได้บอกใครต้มนะ ก็คืออย่างที่บอกว่าอย่างเมืองหลวงเนี่ยก็ยกเลิกจัดงานกิจกรรมปีใหม่ สวดมนต์ข้ามปีอะไรของเขานั่นแหละ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเอกชนจะต้องเลิกตามนะ แต่ว่าก็ไปพิจารณาตามความเหมาะสมละกันครับ พูดอ้อมๆก็สุดท้ายก็อาจจะยกเลิกอีกก็ได้ใครจะไปรู้ ครับ ความจิตตกโอมิครอนนี่มันไม่เข้าใครออกใครเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็โดนกันทั่วหน้านะครับ อันเนี้ยที่ยืนยันไง เนี่ยด่วนเมืองหลวงประกาศยกเลิกทั้งหมดกิจกรรมงานปีใหม่สวดมนต์ข้ามปี เอ้าทำไมยกเลิกซะล่ะ ครับ ก็คือเขาแถลงยกเลิกจัดงานปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีของกรุงเทพและหน่วยงานในสังกัด ส่วนภาคเอกชนที่เตรียมงานไว้ยังจัดได้ แต่ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด แหมบีบทางอ้อมซะขนาดนี้ ออฟเดานะ สงสัยข่าวอันเนี้ยวัวหายล้อมคอกไง ที่มีคนหนีออกจากการกักตัว แล้วก็ต้องไปตามล่าตามจับอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอารมณ์ของคนที่จริงๆแล้วคือไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากทำงานพวกนี้ แล้วก็พอมีเรื่องขึ้นมาปุ๊บก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เดือดร้อน ครับ ก็คือเป็นคนในข่าวที่2นะครับ ก็คือจากที่ประชุมของสบคชุดเล็กและกรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุม ก็มีมติขอให้เอ้า กรุงเทพไม่ได้อยากงดเองแต่ว่าชุดเล็กเป็นคนขอให้งดจัดกิจกรรมปีใหม่ในส่วนของงานกรุงเทพมหานครทั้งหมดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โอมิครอนที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว นี่ไงต้มเราแล้วเนี่ย ชื่อเนี่ยไม่เคยผิดเลยต้มเนี่ย ข้าวต้มเนี่ยไหนว่าปิดไม่ให้คนเข้าคือไม่ให้ Test and Go เพื่อให้คนในประเทศได้เที่ยวกันอย่างสบายใจไงนะคนในประเทศก็พลอยอดไปด้วยนี่ไงคนหนีไงนี่ไงพวกเธอก็ต้องโดนกันหมดด้วยเห็นไหมเหมือนเพื่อนคนนึงทำผิดปุ๊บครูเรียกคนอื่นมาตีไปด้วยคือแต่อย่างที่บอกนะครับ เพิ่งจะมายกเลิกเอาตอนเนี้ยหมายถึงว่าถ้าไปบีบเอกชนให้เลิกด้วยเนี่ยนะคุณก็จะต้องชดเชยเขาฉะนั้นคุณไม่อยากชดเชยหรอกก็จะบอกว่าเอกชนเนี่ยถ้าจัดเตรียมงานไว้แล้วและไม่สามารถยกเลิกได้ คือมันจะยกเลิกมันก็ยกเลิกได้อยู่แล้วแต่มันพัง คือเขาเตรียมไว้แล้วแหมทำเป็นเล่นคำเตรียมงานไว้แล้วและไม่สามารถยกเลิกได้ก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่รัฐบาลกำหนดอย่างเคร่งครัด และต้องขออนุญาตสำนักอนามัยกทมก่อนที่จะจัดงานด้วยคือเอาพิธีกรรมเยอะๆมา ครับสุดท้ายแล้วถ้าสมมติเอกชนยังจัดอยู่ก็จะต้องมีการสร้างความลำบากให้กับคนมาร่วมงานมากยิ่งขึ้นเพราะเขาก็ระแวงว่าเดี๋ยวจะโดนหางเลขไปด้วยนั่นเองเอาเป็นว่า เรื่องการบีบเนี่ยเป็นสิ่งที่คนจัดการประเทศของประเทศนี้ถนัดมาก แล้วก็ข่าวที่2นะครับท่านกระจอกของเรานะครับเขาก็บอกว่านักเดินทางที่แหกกักตัวต้องรับโทษพร้อมปรับมาตรการโอมิครอน ออฟก็เลยบอกว่าคุณคิดจะทำ Test and Go เนี่ยคุณ innocent มากเลยคุณไม่คิดมาก่อนเลยเหรอว่ามันจะมีคนที่ไม่ได้ทำตามกฎอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอมันมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะชอบพูดเหมือนกับว่ามันมีพวกเด็กเกเรที่ไม่ยอมทำตามกฎฉะนั้นคนอื่นเนี่ยรับรู้เอาไว้จะต้องโดนตามไปด้วย ทำไมคนอื่นต้องโดนตามไปด้วยก็ไม่รู้นะ ก็คนที่ต้องโดนเนี่ยคือไอ้พวกที่ออกกฎนั่นแหละคือพวกที่คอยควบคุมนั่นแหละหละหลวมเองแต่สุดท้ายคือมาโทษคนอื่น นี่คือสิ่งที่เขาถนัดนะครับ แล้วอันนี้คือเป็นนักการเมืองด้วยไม่ใช่หรือแต่ทำไมกลายเป็นพฤติกรรมเหมือนกับฝั่งนั้นเลยล่ะ เขาก็บอกว่านักเดินทางต่างชาติที่แหกกักตัวเนี่ยคือมันเป็นการแหกกักตัวของ Test and Go นะไม่ใช่แหกกักตัวแบบ10 คืนคนไม่ฉีดวัคซีนหรืออะไรนะชี้ผิดกฎหมายไทยยังไงก็ต้องรับโทษแหมมันโทษแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ยืนยันพร้อมปรับมาตรการรับสถานการณ์โอมิครอนจำกันได้ไหมครับตอนโควิดใหม่ๆที่มีกลุ่มผีน้อยใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีคนที่ไปกินหมูกระทะทั้งที่ตอนนั้นขอให้กักตัวที่บ้านตรงนี้เราก็ไม่ได้ว่าเขาสักทีเดียวแต่แค่ว่ามันอะไรกันนักกันหนาจากตรงจุดนั้นคือทำให้ทุกคนหลังจากนั้นคือลำบากกันหมด คือมันเป็นเรื่องของแค่ test and go อะ test and go เข้าใจไหมเขาฉีดวัคซีนมาแล้วอะ โอเคเขาผิดก็คือผิดแต่ว่าทุกรอบเนี่ยจะอย่างเงี้ยจะต้องมาออกข่าวกันใหญ่โตแล้วก็พวกเธอเตรียมโดนไปด้วยนะครับคือเขาไม่ได้พูดแบบนี้แต่ว่ามันอารมณ์มันอะนักเดินทางชาวต่างประเทศเนี่ยที่ไม่ยอมกักตัวตามมาตรการก็ต้องดำเนินคดี สืบสวนแล้วพบว่านักเดินทางคนนี้ไม่ยอมรอผลตรวจนี่ไง Test and Go นี่ไงเพราะว่า Test and Go ก็คือจะต้องไปอยู่ในโรงแรม1คืนเพื่อรอผลตรวจแต่จริงๆก็ไม่ต้องอยู่ให้ครบก็ได้ถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมาแล้วเนี่ยเป็นลบก็คือออกได้เลยใช่ไหมมันก็คือรออยู่สักไม่เกิน6ชั่วโมงหลังจากที่เข้าโรงแรม แล้วก็เขาก็เดินทางไปตามที่ต่างๆเท่ากับได้ละเมิดกฎหมายในไทยแล้ว โทษเป็นอย่างไรว่าไปตามนั้นแต่จริงๆนะไม่เคยบอกนะก็พูดข่าวมาไม่เคยรู้นะว่าคนที่ไม่ยอมรอผลตรวจเนี่ยออกจากโรงแรมไปก่อนเนี่ยเขาจะโดนอะไรคุณไม่เคยพูดนะ แล้วการประชาสัมพันธ์ของคุณมันก็อ่อนมากนะ แล้วจะไปโทษเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะโทษไอ้พวกออกกฎนั่นแหละ คือเหมือนกับปกปิดความผิดพลาดของตัวเองเสร็จแล้วก็มา สมมตินะครูประจำชั้นในชั่วโมงเรียนอ่ะก็บอกว่าให้ไปดูหนังสือกันเอาเองเสร็จแล้วครูก็นั่งแอบนั่งกดมือถืออยู่แล้วก็มีครูใหญ่เดินผ่านมาก็บอกว่าปล่อยให้พวกนี้เขาเสียงดังซุกซนกันได้ยังไงแล้วครูก็ทำมาเป็นแบบว่าพวกเธอคนนี้ใช่ไหมที่ส่งเสียงดังฉะนั้นคนอื่นเรียกมาโดนตีตามไปด้วยเอ้าทั้งที่ตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่แอบเล่นมือถือเองอันนี้ประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับ อีกเรื่องคือทางโรงแรมก็ต้องรับผิดชอบว่าทำไมปล่อยให้ออกมาทั้งที่ยังไม่ได้รับผล ก็อย่างที่บอกอ่ะคุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยหรือว่าจะมีคนที่แหกกฎ ซึ่งมันก็ต้องมีมาตรการอยู่แล้ว เราต้องดูว่ามาตรการมันมีช่องโหว่ตรงไหนแล้วรีบอุด นี่ไงนี่ไง ล้อมคอกแล้วนี่ไงแสดงว่าไม่มีใช่ไหมเราต้องดูว่ามาตรการมีช่องโหว่ตรงไหนแล้วรีบอุดแสดงว่าไม่มีใช่ไหม อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กเพราะนี่คือเคสเดียวถ้ามี50เคสรับรองว่าวุ่นวายมหาศาลคือไอ้ที่ผิดเนี่ยคือทำไมไม่คิดไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วคนเดียวกันวันก่อนเพิ่งพูดว่าโควิดกระจอกนะครับแต่ว่าพอมาตอนนี้ดูกลัวโควิดซะเหลือเกิน เนี่ยเขาบอกว่าขอให้ตระหนักนะว่ารัฐผ่อนคลายให้แล้วขอให้ท่านช่วยเราด้วย อย่าฝ่าฝืนเพราะเราไม่นิ่งนอนใจและตัดสินใจเร็ว อย่างกรณีจังหวัดสุรินทร์เมื่อทราบปัญหาท่านก็ต้องยุติกิจกรรม สำหรับประชาชนที่มาร่วมงานก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการซึ่งออกมาก็เพื่อรักษาชีวิตของท่านคนรอบข้างไปจนถึงการช่วยเหลือประเทศไอ้ประโยคพวกนี้แหละซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเหมือนตีข่าวแบบว่าให้มันดูร้ายแรงมาก คือยิ่งโอมิครอนด้วยเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบแทบจะไม่ร้ายแรงอะไรเลยแต่เขาเหมือนเอาพยายามเอามากระพือให้มันร้ายแรงเอามากระพือว่าเหมือนกับแบบประชาชนก็จะต้องปฏิบัติตามระบอบของเขาให้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาได้วางแผนเอาไว้ให้ประชาชนคืออยู่ในระบอบของเขา เราก็เชื่อว่าคนที่มาไม่ชอบใจที่ออฟพูดเนี่ยแสดงว่าตกอยู่ในระบอบนี้แล้วเรียบร้อย แล้วสุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่มาจากต่างประเทศฟังให้ดีเพราะว่าท่านกระจอกเขาพูดคนไทยที่มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศขอย้ำว่าระหว่างที่ท่านพำนักอยู่ประเทศนั้นแล้วประเทศดังกล่าวมีการระบาดมากๆทางการไทยก็ต้องปรับมาตรการเนี่ยเหมือนหงุดหงิดอยู่อะ ท่านกระจอกเนี่ยเขาหงุดหงิดการเดินทางกลับบ้านของท่านอาจมีขั้นตอนต่างๆเพิ่มเข้ามาก็ขอให้เข้าใจรัฐเช่นกันและเห็นว่าที่ผ่านมาเราปรับมาตรการคัดกรองตรวจเชื้อกักกันตัวอยู่เรื่อยให้ทันการระบาดของโรคไหนว่าโควิดกระจอก ความจริงแล้วคือไม่มีปัญญาคิดอะไรให้มันได้มากกว่านี้ก็คือมาตรการมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ไม่กักตัวก็ตรวจหลายๆรอบ ก็สลับไปสลับมาก็ทำได้แค่นี้ ครับสรุปว่าบทของท่านกระจอกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนได้อยู่เรื่อยนะครับวันไหนที่เขาอารมณ์ดีเขาก็จะเป็นแบบหนึ่งวันไหนที่แบบว่าเขาขี้รำคาญเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลาฉะนั้นคือพูดอะไรมาเนี่ยไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้เลย ออฟนึกขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งงานนี้ออฟคิดว่าแปลกๆเหมือนเขาจงใจคือ Test and Go ไม่ได้เพิ่งมีแต่ว่าเปิดมาแล้ว1เดือนครึ่งกว่า ทำไมตอนก่อนที่จะเลิกเนี่ยไม่เคยเห็นมีข่าวทำนองนี้ ทั้งที่คนก็เข้ามาเป็นแสนคนหลายแสนคนแล้วสัก 300,000 ขึ้นไปได้แล้วรวมทั้งหมด แล้วถ้า 300,000 จะมีหลุดไปแค่1คนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องกระจอกมาก เขาก็กระจอกอยู่แล้วใช่ไหมก็คือโควิดเขากระจอกอ่ะแต่ทำไมพอเรายกเลิก Test and Go ปุ๊บเคสนี้โผล่มาทันที เหมือนหาเหตุผลข้างๆคูๆมาสนับสนุนการยกเลิก Test and Go ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายแสนคนยังไม่มีเลยนะแต่ตอนนี้มาเนี่ยเป็นเพราะแน่ไงมีคนแหกกฎนี่ไงเลยจะต้องยกเลิก Test and Go ไงเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อหละหลวมอย่างนี้ไงฉันก็เลยจะไม่ทำต่อเอ้า แล้วก่อนหน้านี้เดือนครึ่งทำไมไม่เห็นมีข่าวลักษณะนี้ แล้วยังงงๆว่าบทของท่านเนี่ยที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ดังใจนึกเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมจึงเปลี่ยนบทได้ไปเรื่อยๆขนาดนี้ แต่มีเรื่องนึงคือออฟต้องขอเล่านิดนึงนะครับ คือช่อง GoNoGuide ของเราเนี่ยเป็นช่องที่ปรับเปลี่ยนได้ คือไม่ได้หมายความว่าออฟทำแบบนี้แล้วออฟจะต้องทำอย่างนี้ไปตลอดเรื่องของเรื่องก็คือที่ต้องอธิบายเพราะว่ามีบางคนซึ่งจริงก็มีอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้ค่อยได้พูดเท่านั้นเองว่า เมื่อก่อนนะเคยชื่นชมนะเพราะว่าออฟเนี่ยคือก่อนที่จะมาพูดข่าวพวกนี้เนี่ยออฟก็เคยทำเกี่ยวกับคือตอนนี้ก็ยังทำอยู่ก็คือรีวิวการท่องเที่ยว ก็คือจริงๆก็ไม่ใช่อะไรคือเราไปเที่ยวไหนแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาเอามาลงแล้วก็มีทั้งเรื่องของวีซ่าทั้งเรื่องของเทคนิคการเที่ยวขึ้นรถไฟยังไงต่อเครื่องบินยังไงซื้อตั๋วอะไรเนี่ยที่เราทำเมื่อก่อนเนี่ยออฟจะบ้าทำเรื่องพวกนี้มากทั้งที่ไม่ได้ได้อะไรเลย คือยอดวิวต่ำเตี้ยมากแต่เราทำด้วยใจรักส่วนเรื่องของรีวิวเที่ยวเราก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยเห็นมียอดวิว YouTube นี่อย่านึกว่าได้เยอะนะครับไม่กี่บาทเท่านั้น <laughs> สำหรับวิดีโอรีวิวเนี่ยนะซึ่งมันไม่คุ้มแต่เราทำเพราะว่าเราเป็นบันทึกการเดินทางของพวกเราและทีนี้คนนี้เขาบอกว่าเสียแรงเมื่อก่อนเคยชื่นชมแล้วก็ตัวเขาเองก็เคยได้ประโยชน์นะจากตอนที่เขาเพิ่งเริ่มหัดเที่ยวใหม่ๆก็มาดูของเราก็คือสรุปว่าเป็นคนท่องเที่ยวเหมือนกับเรา ซึ่งเขาบอกว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ยเห็นออฟเนี่ยเอาแต่ทำพูดวิดีโอเขาเรียกอะไรนะด่ารัฐบาลซึ่งออฟไปด่าตอนไหนอะ ออฟใช้คำว่ารัฐบาลตั้งแต่ตอนไหน เราไม่เคยใช้คำหยาบเลยเราพูดจาอ้อมจะตายขนาดพูดจาอ้อมขนาดนี้นะคือเขาผิดหวังมากเราเอาแต่ด่ารัฐบาลเราเอาแต่แขวะหมอหรืออะไรเงี้ยออฟพูดคำว่าหมอตอนไหน ก็ประมาณนี้แหละครับคือออฟก็ยังสงสัยว่าโอ้โหนี่ขนาดเคยได้ประโยชน์จากคลิปที่ออฟพูดนะยังจะมาว่าออฟซะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เคยได้ประโยชน์อะไรเลยสงสัยคงแช่งให้เราไปตายซะแล้วหรืออะไรอย่างนี้ซะละมั้ง นะคือเอาเป็นว่าเราทำประโยชน์ให้แต่สุดท้ายก็ไม่เคยได้ให้อะไรเราแล้วก็ยังจะมาว่าเราอีก เราก็เลยพูดตอนต้นว่าช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่ปรับเปลี่ยนได้ไม่ได้หมายความว่าออฟทำอันนี้เราจะต้องทำอันนี้ไปตลอดอย่างตอนนี้ออฟพูดข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดประเทศซึ่งเราเน้นเรื่องของการเปิดประเทศนะส่วนข่าวโควิดอะไรนี้เราพูดคือเพื่อประกอบความมั่นใจของเราว่าข้อมูลของเราไม่ผิดเท่านั้นเอง แล้วก็ที่เราทำเนี่ยตามความเดือดร้อนของเพื่อนๆด้วยที่มาคอมเมนต์ว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วก็จะไปตามนั้นฉะนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยที่โควิดมาใหม่ๆแล้วก็คือทั่วโลกปิดประเทศกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆหลายคนก็มาถามแหละว่าเปิดหรือยังเปิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากกลุ่มแฟนฝรั่ง ตอนแรกเราก็นึกว่ายังไม่เปิดแต่เราก็พอเขามาคะยั้นคะยอมากๆเราก็ไปศึกษาเปิดแล้วนี่ว่าบางประเทศอันนี้เราก็เริ่มต้นจากการเสนอข่าวว่าประเทศไหนเปิดบ้างอะไรอย่างนี้ประเทศไหนใกล้จะเปิดนะครับแล้วก็ตอนนั้นไทยยังไม่เปิดพออีกหลายเดือนถัดมาไทยมีวี่แววว่าจะเริ่มให้มีคนเข้าบ้างแล้วเราก็เริ่มเสนอข่าวฉะนั้นเราจะมาตามความเดือดร้อนของคนเสมอ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไทยเปิดอย่างอิสระเสรีซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะ <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นอ๊อฟจะทำอะไรอ๊อฟก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลักๆเมนหลักของเราคือเรื่องวีซ่าเนี่ยแหละแต่ต้องทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เพนตลอดกาลของคนไทยที่ไปไหนก็ต้องขอวีซ่า ครับก็แค่จะบอกว่าเห็นวันนี้อ๊อฟพูดข่าวพวกนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอ๊อฟจะต้องพูดแบบนี้ตลอดกาลนะ แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะด่าใครด้วยนะอ๊อฟอาจจะพูดรุนแรงแต่ไม่ได้ด่านะเพราะว่าเราเป็นความรู้สึกคือเป็นเดือดเป็นร้อนแทนน่ะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนอื่นที่ต้องมารับผลกรรมของการตัดสินใจแย่ๆของกลุ่มคนบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอารมณ์เดือดร้อนแทนคนอื่นนะครับไม่ได้ด่า ก็จะมีคนบอกว่าอ๋อแสดงว่าอคตินี่หรืออะไรเงี้ยต้องบอกจริงๆนะว่ากลุ่มเนี้ยที่เราวิจารณ์เขาเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเอาเข้าจริงนะเคยชื่นชมมาก่อนฉะนั้นจะหาว่าอคติก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ทุกอย่างคือพูดไปตามเนื้อผ้าถูกก็บอกว่าถูกผิดก็บอกว่าผิดถูกเราก็ชื่นชมไปผิดเราก็ต้องวิจารณ์แต่ว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีบารมีอะไรฉะนั้นเราก็ทำได้แค่วิจารณ์ แถมยังต้องเซฟตัวเองด้วยคือวิจารณ์แบบอ้อมๆใช้คำอ้อมๆเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ